ของชดของชดเตด็มเดียมอยู่เต็มคุ่เลยโดังด<ค>นของอแท้เลยตอนดังจนโมพเพิ่มมาก,กินน้ำพิ่งเดินห้าเนี่ยมันตรงแบบนี้เลยสดชดมันหวานของแท้เลยพี่น้องเลยแม่มันไตยังอย,อยู่นี่ยแม่อ่อนมัน แบ,บแชร์ตรงกันเด้อจงใจลืมสูตรมึงเนี่พี่น้องเลยมันตอดพวงพอเตหน้าจุดโปลกปกอยู่ตาจุนฮิปปีป้อยู่หายกว่าตาตุ้นอาวันนี้ให้เบิ้งพอชำนีแล้วพี่น้องเด้อติดตามคลิปต่อไปขอขบเจอได้ที่ตามครับสมกัน